พันเอกอุทัยนินเนตรผู้บังคับการกรมทหารพรานที่ 21 ร่วมกับคุณสิริกัญญานินเนตรประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากรมทหารพรานที่ 21 ร่วมงานประเพณีเทศกาลผีตาโขน 2565 พร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการชาวบ้านนักท่องเที่ยวที่มาร่วมเปิดงานเป็นจำนวนมากโดยทางหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 ได้จัดวงดนตรีชื่อพราน 21 แบนด์เป็นวงดนตรีเต็มวงบนเวทีกลางงานเทศกาลผีตาโขนสำหรับเทศกาลผีตาโขนนับเป็นอีกหนึ่งงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยซึ่งในปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึง 3 กรกฎาคมซึ่งในปีนี้จัดอย่างยิ่งใหญ่พร้อมกิจกรรมต่างๆมากมายรวมถึงขบวนแห่ที่สร้างสีสันความสนุกให้กับผู้มาร่วมงานซึ่งนักท่องเที่ยวต่างตื่นตาตื่นใจกับลวดลายของผีตาโขนที่สวยงามและเป็นเอกลักษณ์รวมถึงการเล่าประวัติความเป็นมาของประเพณีผีตาโขนได้อย่างงดงามรวมถึงการเล่าประวัติความเป็นมาของประเพณีผีตาโขนได้อย่างงดงามซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของกองทัพบกเพื่อเดินหน้าสร้างบรรยากาศแห่งความสุขให้กับสังคมของผู้บัญชาการทหารบกพรพิพัฒน์เพชรสังหารรายงาน วันนี้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานสมาคมศิษย์เก่าสมาคมกีฬาจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดนครราชสีมาจัดงานวิ่งโคราชมอเตอร์เวย์ลำตะคองซุปเปอร์ฮาล์ฟมาราธอนชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเส้นทางมอเตอร์เวย์ M6 จังหวัดนครราชสีมาช่วงอำเภอปากช่องถึงอำเภอสีคิ้วโดยมีผู้เข้าร่วมการแข่งขันนับหมื่นคนซึ่งมีนายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานในพิธีร่วมปล่อยตัวนักวิ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักซึ่งมีบรรดานักวิ่งร่วมการแข่งขันบนสะพานลอยฟ้ามอเตอร์เวย์ลำตะคองพร้อมกับชมวิวทิวทัศน์ที่สวยที่สุดในประเทศไทย โดยหลังการแข่งขันทางด้านนายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นผู้อัญเชิญถ้วยรางวัลพระราชทานมอบแด่ผู้ชนะเลิศการแข่งขันโดยประเภทซุปเปอร์ฮาล์ฟมาราธอน 25 กิโลเมตรชนะเลิศอันดับ 1 ประเภทชายได้รับถ้วยรางวัลพระราชทานพร้อมเหรียญรางวัลได้แก่คุณอริสมรภูคลังชนะเลิศอันดับ 1 ประเภทหญิงได้รับถ้วยรางวัลพระราชทานพร้อมเหรียญรางวัลได้แก่คุณมนเทียนฟาราวี ส่วนประเภท Fun Run X มินิมาราธอน 13.6 กิโลเมตรชนะเลิศอันดับ 1 ชายได้รับถ้วยพระราชทานพร้อมกับเหรียญรางวัลได้แก่นายวุฒิพัฒน์พานิชนอกชนะเลิศอันดับ 1 ประเภทหญิงได้รับถ้วยรางวัลพระราชทานพร้อมกับเหรียญรางวัลได้แก่นางสาวไอซิกาแก้วยงกฎ อภิรักษ์ศรีอัศวินรายงาน เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาที่สนามการแข่งขันบริเวณหนองสิตำบลสิอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนายวิชิตไตรสรณกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬามอเตอร์คอร์สและเอนดูโรคอร์สเพื่อสมทบทุนสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ในเขตอำเภอขุนหาญโดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 1-6 กรกฎาคม ทางด้านนายวิชิต ไตรสรณกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่าการแข่งขันกีฬาโมโตคอร์สและเอนดูโรคอร์สมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มทักษะแก่นักกีฬาไซเคิลคอร์สและเอนดูโรคอร์สและสร้างนักบิดรุ่นใหม่มาแทนรุ่นพี่เสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะโปรโมทการจัดงานเทศกาลทุเรียนภูเขาไฟและของดีศรีขุนหาญสร้างเศรษฐกิจอำเภอขุนหาญรวมทั้งสนับสนุนกิจกรรมการแก้ไขปัญหาความยากจนสมทบทุนสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ตามโครงการขุนหาญไม่ทิ้งกันและเพื่อเป็นการสนับสนุนรณรงค์การแก้ไขปัญหายาเสพติดและมลภาวะทางเสียง บุญทันทุศรีวันรายงาน วันนี้นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยาและนายณรงค์จุ้ยเสี่ยรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ร่วมเป็นประธานเปิดโครงการความร่วมมือระหว่างเมืองพัทยาและเรือนจำพิเศษพัทยาในการขุดลอกทำความสะอาดท่อระบายน้ำบริเวณชายหาดพัทยาจังหวัดชลบุรี โดยโครงการดังกล่าวกระทรวงยุติธรรมได้ดำเนินโครงการมาเป็นระยะเวลามากกว่า 5 ปีแล้ว แต่เนื่องจากในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาทั่วโลกเผชิญกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้ความร่วมมือต้องหยุดชะงักไป โดยในขณะนี้สถานการณ์มีแนวโน้มที่ดีขึ้นจึงเป็นโอกาสที่เมืองพัทยาและเรือนจำพิเศษพัทยาจะได้สานความร่วมมือจัดโครงการลอกท่อระบายน้ำถนนเลียบชายหาดพัทยาระหว่างวันที่ 4-6 กรกฎาคมนี้ ซึ่งในวันนี้มีการดำเนินกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ 2 กิจกรรมประกอบด้วยการลอกท่อระบายน้ำและการเก็บขยะทำความสะอาดชายหาดพัทยา โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ประกอบไปด้วยผู้บริหารพนักงานเมืองพัทยาเจ้าหน้าที่และผู้ต้องขังชั้นดีเรือนจำพิเศษพัทยาพร้อมจิตอาสาพระราชทานอปพรและชุมชนในเมืองพัทยารวมถึงภาคเอกชนอย่างไรก็ตามหากโครงการนี้ดำเนินการแล้วเสร็จความร่วมมือระหว่างเมืองพัทยาและเรือนจำพิเศษพัทยาจะยังคงดำเนินการต่อเนื่องในการขุดลอกท่อระบายน้ำถนนสายอื่นๆในเมืองพัทยาอีก2สายได้แก่ถนนเลียบชายหาดวงอำมาตย์และถนนเทพประสิทธิ์ 7 ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน นางอุศนีเจียมราเกษตรอำเภอเกาะยาวพร้อมกับผู้นำท้องที่นำนายอามานหมัดอดัมผอ.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพังงาพร้อมกับผู้สื่อข่าวขึ้นรถกระบะขับเคลื่อน4ล้อขับขึ้นไปตามภูเขาสูงชันเพื่อไปเยี่ยมชมสวนทุเรียนปลอดสารพิษของนายพิชิตดาวเรืองที่หมู่ที่ 7 บ้านอันเป้าตำบลเกาะยาวน้อยอำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงาซึ่งเป็นสวนทุเรียนขนาดใหญ่หนึ่งเดียวในทะเลอันดามันอยู่บนพื้นที่ภูเขาที่เกษตรกรปลูกแบบสวนผสมมีทุเรียนกว่า 100 ต้นเป็นทุเรียนพันหมอนทองชะนีก้านยาวหมูซันคิงและทุเรียนพื้นเมืองซึ่งทุเรียนแต่ละต้นมีความสูง 15-20 เมตรต้องใช้แรงคนปีนขึ้นตัดผลทุเรียนที่แก่จัดใส่เข่งหย่อนลงมาและเมื่อเจ้าของได้ปอกทุเรียนพันหมอนทองและชะนีให้กับทุกคนได้ลิ้มรสต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อยอย่างแรงพบว่าเป็นทุเรียนที่มีเปลือกบางไส้ไม่ซึมน้ำเนื้อสีเหลืองทองรสชาติหวานมันหอมไม่ขมทางด้านนายพิชิตดาวเรืองเจ้าของสวนเล่าว่าได้ปลูกทุเรียนสวนนี้มานานกว่า 30 ปีแล้วส่วนใหญ่จะเป็นพันธุ์หมอนทองชะนีก้านยาวโดยไปเอาต้นพันธุ์มาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีและล่าสุดได้ปลูกพันธุ์มูซันคิงซึ่งเริ่มให้ผลมาแล้ว 3 ปี โดยทุเรียนภายในสวนจะปลูกแบบปลอดสารพิษ ส่วนใหญ่จะใช้ปุ๋ยจากคอกมูลสัตว์ ใช้ปุ๋ยเคมีเฉพาะช่วงหลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเท่านั้น ซึ่งจะมีลูกค้าขาประจำลงมาซื้อถึงที่ทุกปี ขณะที่มีพ่อค้าทุเรียนจากภาคเหนือและอีกหลายจังหวัดติดต่อลงมาซื้อถึงบนเกาะ ซึ่งคนซื้อต่างบอกว่าทุเรียนแก่จัดรสชาติอร่อยกว่าที่อื่น โดยสามารถสร้างรายได้ปีละกว่า 700,000 บาท ราคาจำหน่ายทุเรียนหมอนทองขายในกิโลกรัมละ 130 บาท ส่วนชะนีและก้านยาวขายกิโลกรัมละ 120 บาท กรเกตพรมทอง รายงาน